วันนี้ 8 ธันวาคม บริษัทร่วมทุน GAC Toyota ได้ออกมาประกาศว่า bZ3X ที่เป็นรถ SUV ไฟฟ้าล้วนยุคใหม่รุ่นแรกของบริษัท ได้เปิดให้สั่งจองทางออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีให้เลือก 3 รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น 430 Air Plus รุ่น 520 Pro Plus และรุ่น 620 Max ในราคาจำหน่ายล่วงหน้าที่ 100,000 ถึง 200,000 หยวน หรือ 468,500 บาท ถึง 937,000 บาท เมื่อคิดเป็นเงินไทย โดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมปีหน้า 2025 ซึ่งลูกค้าสามารถชำระเงินมัดจำ 2,000 หยวน เพื่อรับมอบรถยนต์ก่อนใคร การออกแบบภายนอกของ bZ3X ใช้ภาษาการออกแบบที่บริษัทเรียกว่า สุนทรียศาสตร์ไฟฟ้าล้วน โดยใช้ไฟหน้าแบบแยกส่วน มือจับประตูเป็นแบบซ่อนตัว Sunroof เป็นแบบพาโนรามิก ขนาด 1.14 ตารางเมตร ครอบกระจกมองข้าง สเกิร์ตข้าง และคิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำ ที่น่าสนใจก็คือ ไฟวิ่งตอนกลางวัน ได้รับการออกแบบด้วยแถบไฟคริสตัลเรียวบาง ที่ประกอบด้วยไฟ LED 112 ดวง พร้อมไฟตอบสนอง8รูปแบบการทำงาน เช่น การสตาร์ทเครื่องยนต์ การดับเครื่องยนต์ การชาร์จไฟ และการระบุตำแหน่งรถ โดยลูกค้าสามารถเลือกสีตัวถังภายนอกได้ 7 สีได้แก่ สีขาว Sky White สีขาว Pure Snow White สีเทา Distant Mountain Grey สีเงิน Bright Moon Silver สีดำ Vast Black สีชมพู Sky Pink และสีเทา Cyber Gold รถยนต์รุ่นนี้มีล้ออลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้วให้เลือกตามรุ่นย่อยที่ซื้อ ขนาดมิติตัวถังของ bZ3X คือมีความยาว 4,600 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,645 มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,765 มิลลิเมตร ใกล้เคียงกับรุ่น bZ4X น้ำหนักบรรทุกของรถเปล่า ที่ประกาศโดยกระทรวงอุตสาหกรรมของจีน อยู่ที่ 1,690 กิโลกรัม จุดเด่นอีกประการหนึ่งของรถยนต์รุ่นนี้ คือมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง Momenta 5.0 ADAS ที่ขับเคลื่อนโดยชิป NVIDIA Drive AGX Orin 10 และทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ 27 ตัว กล้องความละเอียดสูง 11 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 3 ตัว และเรดาร์ 1 ตัว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแผนที่ความละเอียดสูง รองรับระบบ ADAS มากกว่า 25 แบบ เช่น ระบบช่วยจำกัดความเร็ว ระบบช่วยบอกสัญญาณไฟจราจรด้านหน้า ระบบนำรถเข้าจอดด้วยรีโมท และระบบเตือนจุดอับสายตา เป็นต้น bZ3X ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ผลิตโดยบริษัทกวางโจวนิเด็กออโต้ไดรฟ์ซิสเต็มให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 50.03 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุด 430 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC แบตเตอรี่มีน้ำหนักถึง 377.4 กิโลกรัม โดยมีตัวเลือกที่ให้ระยะทางสูงสุดที่ 520 กิโลเมตร และ 620 กิโลเมตร ตามรุ่นย่อยที่เลือก เวลาที่ใช้ในการชาร์จแบบด่วนอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 24 นาที ในการชาร์จจากความจุ 30% ไปเป็น 80% ภายในห้องโดยสารมาพร้อมพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน 2 ก้าน จอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ LCD ขนาด 8.8 นิ้ว หน้าจอแสดงผลกลางแบบลอยตัวเป็นขนาด 14.6 นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยชิป Qualcomm Snapdragon 8155 ที่รองรับระบบสั่งการด้วยเสียงด้วย ที่นั่งแถวหลังมีช่องปรับอากาศมาให้ มาพร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย และที่วางแขนแบบพับได้ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร 32 สี ถุงลมนิรภัย SRS 7 ตำแหน่ง และระบบเสียง Yamaha พร้อมลำโพง 11 ตัว นอกจากนี้เบาะนั่งด้านหน้าสามารถพับราบได้ด้วยการกดปุ่มเท่านั้น ในเมืองไทย โตโยต้าเคยทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไปแล้ว ด้วยการนำเข้ารุ่น bZ4X จากประเทศญี่ปุ่น ในราคาที่สูงถึง 1,800,000 กว่าบาท ในจำนวนจำกัดเพียงไม่เกิน 50 คัน แต่ด้วยปัญหาทางเทคนิคของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกที่เป็นข่าวไปทั่วโลก จึงอาจจะทำให้โตโยต้าไม่มั่นใจที่จะผลักดัน bZ4X ให้ไปได้ไกลกว่านั้น การกลับมาพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ในราคาเริ่มต้นเพียง 400,000 กว่าบาทในประเทศจีน จึงทำให้ความเคลื่อนไหวของโตโยต้าในตลาด EV กลับมาน่าสนใจอีกครั้ง เพราะเป็นการพิสูจน์ว่าโตโยต้าสามารถทำราคาจำหน่ายได้ดีเช่นกัน และอาจจะปูทางไปสู่การเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยอีกครั้ง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ